สวัสดีครับ ผมโก้ดิ้งเพชรครับ วันนี้ครับผมมาอยู่ที่งาน preview โฉมจริงครับของรถยนต์รุ่นพิเศษครับที่ทาง Mitsubishi Motor ประเทศไทยครับกำลังจะแนะนำสู่ตลาดในเวอร์ชั่นของ RALLIART ครับ ไม่ว่าจะเป็นในรุ่นของ Pajero Sport ตัวขับสองล้อ รวมถึง Mitsubishi Triton รุ่น Mega Cab และตัว Double Cab ครับ ในรุ่นแรกครับที่จะเปิดตัวสู่ตลาดครับที่งาน Motor Expo ครับก็จะเป็นตัว Pajero Sport เวอร์ชัน RALLIART ที่ได้รับการตกแต่งในสไตล์ World Rally ครับที่เป็นเอกลักษณ์ของ RALLIART ซึ่ง part ของ RALLIART ชุดนี้ครับจะนำเข้าโดยตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูรูปโฉมกันครับว่าเขาจะตกแต่งได้โดดเด่นขนาดไหนครับ จะปลุกจิตวิญญาณของ World Rally ได้มากน้อยขนาดไหน ตัว Pajero Sport ที่เขาตกแต่งนะครับในเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อ โดยรวมรูปลักษณ์เนี่ยเขาจะตกแต่งในสไตล์ RalliArt โดยชุดแต่งที่นำเข้ามาครับ ตัวกันชนครับจะเป็นชุดแต่งออกแนวสปอร์ตครับสัญลักษณ์มี RalliArt แล้วก็ตกแต่งด้วยสีดำเงาตัดกับสีแดงเป็นเอกลักษณ์นะครับไฟหน้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี พร้อมระบบปรับลำแสงอัตโนมัติด้านข้างตัวถังครับก็ชัดเจนครับในเรื่องของการตกแต่งที่เน้นความสปอร์ตในแบบฉบับของ RalliArt ครับเขาก็จะมีสติ๊กเกอร์ที่มันเป็นลวดลายเฉพาะของเขาแต่เป็นการออกแบบที่มันเข้ายุคเข้าสมัยนะครับอ่าแล้วก็จะมีซุ้มล้อสีดำเงาตัดกับสีสันตัวรถตัวล้อแม็กจะเป็นลายเดิมนะครับขนาด สิบแปด นิ้วพร้อมยาง สอง หก ห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ชุดบันไดข้างเหมือนเดิมที่เขาเพิ่มเติมอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นที่บังโคลนนะครับเป็นสีแดงแล้วก็ผนึกโลโก้ RalliArt เข้าไปส่วนด้านท้ายรถก็จะโดดเด่นด้วยตัวสปอยเลอร์สีดำเงาพร้อมครีบฉลามนะครับตัวนี้ก็จะรับกับหลังคาสีดำด้วยตัวชุดแต่งด้านหลังก็จะเป็นชุดกันชนดีไซน์สปอร์ตผนึกโลโก้ RalliArt เข้าไปนะครับก็ถือว่าเพิ่มความสปอร์ตที่มีเอกลักษณ์นะครับสไตล์ RalliArt ที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นภายในครับโดยรวมเนี่ยก็จะเหมือนเดิมนะครับเขาจะเพิ่มในส่วนของคมที่เป็น RalliArt ตัวเครื่องยนต์ในรุ่น Pajero ครับก็ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบขนาด สองจุดสี่ ลิตรให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรรุ่นนี้เป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ก็โดยพื้นฐานก็จะเหมือนกับตัวรุ่นเดิมนะครับในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของช่วงล่างเครื่องยนต์ก็จะเหมือนกับรุ่นเดิมทุกประการนะครับเขาจะเพิ่มเติมในส่วนของชุดแต่งเป็นหลักเพื่อเพิ่มความโดดเด่น แล้วก็เป็นการต้อนรับการกลับมาของ RalliArt สำหรับ Pajero Sport นะครับในเรื่องของราคาเนี่ยยังไม่ได้รับการเปิดเผย นะครับเขาจะเปิดตัว พร้อมกับทำตลาดอย่างจริงจังครับที่งาน Motor Expo คร่าวๆผมคาดว่าราคาน่าจะปรับขึ้นจากรุ่นมาตรฐาน ที่เป็นขับเคลื่อนสองล้อตัว จี ที เนี่ยอยู่ประมาณ สามถึงสี่หมื่น บาทนะครับอันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับนอกจากตัว Pajero Sport นะครับ ในเวอร์ชั่นของ RalliArt เนี่ยเขาจะเปิดตัว Triton ครับในเวอร์ชั่นของตัวแต่งซิ่งทางเรียบครับไม่ว่าจะเป็นตัว Double Cab แล้วก็ตัว Mega Cab รูปลักษณ์ รูปลักษณ์ของตัว Triton ในเวอร์ชัน RalliArt เนี่ย ก็จะคล้ายๆกับตัว Pajero Sport นะครับเน้นการตกแต่งกันชนหน้าสีดำเงาตัดกับสีแดงพร้อมกับโลโก้ RalliArt ก็เป็นชุดแต่งที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นเหมือนกัน แล้วโทนสีของตัวถังเนี่ย นอกจากสีขาวนะครับเขาจะตกแต่งด้วย กระจังหน้าสีดำรวมถึงหลังคาสีดำด้วย เพื่อให้มันรับกับตัวชุดกันชน ด้านข้างตัวถังก็ขาดไม่ได้เหมือนกันครับในเรื่องของกันโคลนสีแดงผนึกโลโก้ RalliArt รวมถึงล้อแม็กครับก็จะเป็นลายแบบห้าก้านตกแต่งด้วยสีดำ ขนาดสิบหกนิ้วพร้อมยางสองสองห้า หกสิบห้า อาร์ สิบหก ตัวล้อก็ดูรับกับ รูปลักษณ์ ตัวรถดูดีเหมือนกันนะครับ ด้านข้างตัวถังอีกจุดหนึ่งครับตัวกระจกมองข้างก็เป็นสีดำเงาพร้อมไฟเลี้ยวมือจับประตูสีดำ ปกติแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ RalliArt ในยุคใหม่ที่เขาดีไซน์เป็นการต้อนรับการกลับมาให้มันดูทันสมัย ดูเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้น มุมมองด้านหลังครับหรือด้านท้ายรถครับของตัว Triton Double Cab เนี่ย ก็จะมีลวดลายสติ๊กเกอร์เพิ่มเติมเข้ามาแล้วมือจับตัวเปิดฝากระบะท้ายก็จะแต่งด้วยสีดำเงาอีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ไม่ได้แจ้งมาแต่ผมสังเกตเห็นนะครับตัวพื้นปูกระบะนี้ก็จะมี สัญลักษณ์ของ RalliArt ด้วย สิ่งที่เขาจะตัดออกไปในเรื่องของรูปลักษณ์ ก็จะเป็นกันชนหลังนะครับที่ไม่มี นะครับก็เป็นเรื่องของการทำราคาค่าตัวให้มันเหมาะสมด้วยเพราะว่า ชุดแต่งที่นำเข้ามาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นชุดแต่งแท้จากโรงงานนะครับจากญี่ปุ่นเลยก็มีราคาค่อนข้างสูงเขาเลยต้องตัดทอนบางสิ่งบางอย่างออกไปนะครับเพื่อความเหมาะสมในการทำตลาด ภายในในรุ่นของตัว Triton Double Cab Original เลยครับเดิมๆเลย แทบไม่ได้รับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเลยจะเพิ่มเติมในส่วนของพรม RalliArt เท่านั้น ออปชั่นมาตรฐานเลยครับ ตัวพวงมาลัย เป็นแบบสามก้านยูริเทนเบาะเป็นหุ้มด้วยผ้า ตกแต่งในโทนสีดำเทานะครับในรุ่น Double Cab ชุดเกียร์เป็นแบบเกียร์ธรรมดาห้า speed ภายในนี่ไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย เน้นความโดดเด่นของเรื่องเรื่องรูปลักษณ์เป็นหลักเลย นอกจากตัว Triton ตัว Double Cab ตัว Mega Cab ก็ได้รับการตกแต่งเป็นทางเลือกเพิ่มเติมในเวอร์ชันของ RalliArt ด้วยนะครับ ชุดแต่งก็จะเหมือนกันนะครับ ในส่วนของ Triton เน้นกันชนหน้ากันชนหลัง ตกแต่งสไตล์ RalliArt เลยครับ โทนสีดำเงาตัดกับสีแดงผนึกโลโก้ RalliArt เช่นเดียวกัน ตัวเทรนของการตกแต่งก็จะเหมือนกับตัว Double Cab ทั้งหมดนะครับ ในเรื่องของตัว Mega Cab เนี่ย แต่ตัว Triton Mega Cab ในเวอร์ชันของ RalliArt เนี่ย เขาก็จะให้พื้นปูกระบะหลัง แล้วก็ผนึกสัญลักษณ์ RalliArt มาด้วยแต่อันนี้น่าแปลกใจเหมือนกัน เพราะว่าตัว Mega Cab มีกันชนมาให้นะครับ กันชนเขาจะตกแต่งด้วยสีดำเงาด้วย แต่ตัว Double Cab กันชนขาดหายไป ในเรื่องของการทำราคาที่เหมาะสม ด้านท้ายรถอีกจุดหนึ่งผมไม่แน่ใจนะ ในเรื่องของชุดไฟเนี่ย รูปทรงเหมือนเดิมแน่ๆแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าเขามีการรมดำเปล่า เท่าที่สังเกตดูดูมันดูมันเข้มดี ดูออกแนวสปอร์ตมากขึ้น อ่า อ่า ในเวอร์ชั่นของ Mega Cab ภายใน cab เปิดได้ปกตินะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาในรุ่น Mega Cab ก็จะเป็นพรมของ RalliArt ตัว Mega Cab ภายในก็จะเหมือนเดิม แอร์จะเป็น manual นะไม่เป็น auto แต่เขาจะเพิ่มเติมในเรื่องของตัวจอสัมผัส จะเป็นขนาด เจ็ด นิ้วพวงมาลัยยูริเทนปกติเลยครับ มีระบบ multifunction ควบคุมเครื่องเสียงอย่างเดียวเลย ตัวนี้ไม่เน้น option นะ แต่เน้นการตกแต่งที่มันดูสปอร์ตดูเร้าใจมากขึ้น ใน Triton ครับ ทั้งตัว Double Cab และตัว Mega Cab ครับ จะใช้เครื่องยนต์รหัส สี่ ดี ห้าสิบหก เป็นดีเซลสี่สูบแถวเรียง เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ ความจุก็ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซีซี กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านชุดเกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะครับ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ สอง ล้อปกติ ในรุ่นเวอร์ชันของ Double Cab และตัว Mega Cab ครับนอกจากการอวดโฉมเป็นครั้งแรกของตัว Pajero Sport และ Triton รุ่นพิเศษ RalliArt ครับ ในวันนี้ครับทาง Mitsubishi ครับ ได้นำ Lancer ดับเบิลยู อาร์ ซี ศูนย์ห้า ผ่านการแข่งขันชิงแชมป์โลกในปี สองห้าสี่แปด ก็พามาอวดโฉมให้แฟนๆชาวไทยได้ยลโฉม นี่คือประวัติอันยาวนานครับของ Mitsubishi ในการแข่งขัน World Rally Championship ครับ ที่เริ่มต้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก จนถึงปี สองพันห้า นอกจากนี้ครับวันนี้เรายังได้ยลโฉมเจ้ารถยนต์ Mitsubishi รุ่นแรกครับที่ทำตลาดในประเทศไทยครับ ซึ่งรถยนต์รุ่นนี้ครับถือเป็นการย้อนรำลึกประวัติศาสตร์ หกสิบ ปีของ Mitsubishi Motors ครับที่ทำตลาดในประเทศไทยครับ ซึ่งนำมาโชว์โฉมให้แฟนๆได้ชมกันด้วย หาชมยากครับสำหรับเจ้า Rio เนี่ย ตัว Mitsubishi Rio เนี่ยเขาจะ นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยครับในปี สองห้าศูนย์สี่ โดยบริษัทสิริผลมอเตอร์ ซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่ายรถยนต์ Mitsubishi อย่างเป็นทางการในประเทศไทยณเวลานั้นนะครับ อ่ะยนต์โฉมเป็นบุญตาจริงๆครับ อีกหนึ่งรุ่น ที่ทาง Mitsubishi จัดแสดงโชว์ครับ ก็จะเป็นตัว Pajero ในเวอร์ชั่นของตัวแข่ง Dakar Rally ซึ่งทาง Mitsubishi เนี่ยครับเขาจะ เป็นตำนานถึง สิบสอง แชมป์ครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสาม จนถึงปี สองพันเก้า เรียกว่า Pajero เนี่ยฮะไม่ใช่สปอร์ตนะ เป็น Pajero ธรรมดาเนี่ย เรียกว่าเป็นเจ้าตำนานตัว Dakar Rally เลย นี่คือประวัติศาสตร์ ในวงการ World Rally Championship ของ Mitsubishi ครับ ที่ ถ่ายทอดจิตวิญญาณมาสู่รถยนต์รุ่นใหม่ครับ ทั้งตัว Pajero Sport เวอร์ชัน RalliArt และตัว Triton Double Cab และ Mega Cab ในเวอร์ชันของ RalliArt ที่เราพามาชมในวันนี้ครับ ต้องขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมในคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตาม Driving Place Channel รวมถึง Autoplace Thailand ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ